6 อาหารสุดแปลกของญี่ปุ่นที่ชาวต่างชาติต้องร้องยี้ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ชิโอการะหรือปลาหมึกร้า ถ้าจะเรียกให้ถูกจริงๆ ก็ต้องเรียกเมนูนี้ว่าปลาหมึกร้า เพราะที่ญี่ปุ่นนั้นเขาจะนำปลาหมึกมาหมักเกลือ ด้วยความที่ญี่ปุ่นมีพื้นที่ส่วนใหญ่ติดทะเล เขาจึงมีอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และปลาหมึกก็เยอะกว่าบ้านเราซะอีก เพราะฉะนั้นการถนอมอาหารด้วยวิธีนี้ก็ช่วยให้อาหารแสนโปรดปรานของเขากินได้นานๆนั่นเอง ดูลักษณะก็คล้ายกับปลาร้าบ้านเรานั่นแหละ ฟูงุหรือปลาปักเป้า เป็นที่ทราบกันดีว่าปลาปักเป้านั้นเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย แต่มันก็ยังคงเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอยู่ซะอย่างนั้น ด้วยความอร่อยแต่อันตรายของมันนี่เอง จึงทำให้ทางการญี่ปุ่นได้ออกมาแนะนำว่าอย่าแร่เนื้อปลาปักเป้ากินเอง เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้กินขึ้นมาก็ได้ ถือเป็นเมนูเสี่ยงตายที่หากคิดจะลองก็ควรลองกับเชฟผู้เชี่ยวชาญน่าจะดีที่สุด คุจิระและอิรุกะ จัดเป็นเมนูที่หลาย ๆ ประเทศนั้นรับไม่ได้จริง ๆ ก็เนื่องมาจากมันมาจากเนื้อวาฬและโลมา ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าโลมาเป็นสัตว์ที่น่ารัก และวาฬก็เป็นสัตว์ใหญ่ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ แต่หลายคนก็สงสัยว่าทำไมคนญี่ปุ่นจึงนิยมกินกัน เหตุผลก็เพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นก็สนับสนุนให้ประชาชนกินเนื้อวาฬเป็นอาหาร เพราะมันมีมากและก็ราคาถูก ซึ่งความนิยมเนี้ยก็ยังคงมีมาอยู่จนถึงปัจจุบัน นัตโตะหรือถั่วเน่า จัดเป็นเมนูที่ชาวต่างชาติเห็นแล้วต้องอึ้ง เพราะรูปร่างหน้าตาที่ไม่น่ากิน บวกกับกลิ่นของมันนั่นเอง ซึ่งเจ้านัตโตะจัดเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวญี่ปุ่นเขาล่ะ สามารถทำได้จากการเอาถั่วเหลืองมาหมักกับแบคทีเรีย ซึ่งการกินนัตโตะนั้นก็ต้องมีเคล็ดลับการกินซะด้วย เพราะอาจจะทำให้คนที่ลองกินครั้งแรกถึงกับเข็ดไปอีกนานเลยก็ได้ แต่ถ้าใครกินเป็นก็อาจจะติดใจ กินนัตโตะเป็นอาหารเช้าแทนข้าวเหมือนคนญี่ปุ่นเลยก็ได้ ชิราโกะหรือท่อเก็บน้ำอสุจิของปลา ใครชอบกินของแปลกต้องไม่พลาดเมนูนี้ เพราะเจ้าชิราโกะเนี้ยเป็นหนึ่งในอาหารรสชาติเด็ดที่ขึ้นชื่อว่าแปลกและไม่ควรพลาดที่จะหามากิน ซึ่งท่อเก็บน้ำอสุจิของปลาที่นิยมนำมาปรุงเป็นอาหารก็จะมีปลาฟูกุ ปลาอังโค และปลาทาระนั่นเอง ซึ่งดูจากภาพก็อาจจะดูไม่น่ากินสักเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมว่าหากได้รวบรวมความกล้าแล้วลองชิมเจ้าชิราโกะดูสักครั้งแล้วล่ะก็ เชื่อว่าอาจจะกลายเป็นเมนูโปรดของคุณเลยก็ได้ ชิราอุโอะหรือปลาขาวเต้น ดูๆไปก็คล้ายกับเมนูกุ้งเต้นบ้านเราเลยนะเนี่ย โดยเมนูเนี้ยจะนิยมมากในช่วงฤดูใบไม้ผลิในฟุกุโอกะ โดยจะเป็นการเอาปลาตัวเล็กๆทั้งหลายมากินแบบสดๆดิบๆ เวลากินก็ต้องเอาซอสหรือว่าน้ำส้มมาใส่ลงไป จากนั้นก็จะทำการดูดเข้าปากให้ไหลลงไปในกระเพาะแบบเป็นๆ ซึ่งจัดเป็นเมนูแปลกที่หาดูได้ยากจริงๆ ดูๆไปก็คล้ายกับกุ้งเต้นบ้านเราจริงๆแหละ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ